ถ้าผีไม่มีทองแดง
จะสื่อสารการใดในชีวิต ให้ประสิทธิ์บรรลุความตามปรารถนา ต้องอาศัยคารมคมวาจา เพื่อร้อยรสพจนาภาษางาม สนทนาพาทีมีสีสัน สารพันวาจาน่าเกรงขาม โวหารถ้อยร้อยเรียงคู่เคียงความ ทุกนิยามล้ำค่าภาษาไทย เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงเพชรดาทองแบน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนวชิรวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร เยาวชนไทยใช้ภาษาไทยให้เหมาะควร ภาษาไทยเป็นขุมคลังแห่งภูมิปัญญาของคนไทยทั้งชาติ เป็นเอกลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ของอารยธรรมไทยที่โดดเด่นมาอย่างยาวนาน แต่ทุกวันนี้ดูเหมือนภาษาไทยกำลังจะถูกลืมจากคนรุ่นใหม่ ดัชนีชี้วัดที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ ผลสัมฤทธิ์ด้านการใช้ภาษาไทยของเด็กเยาวชน และนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ล้วนตกต่ำลงเป็นอย่างมาก เป็นการตกต่ำลงอย่างต่อเนื่อง จนน่าสังเกตเป็นพิเศษในรอบหลายปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นแล้วการใช้ภาษาไทยแบบผิดๆ ก็มีมากมายทั้งในสื่อมวลชน ในเพลง ในละครโทรทัศน์ รวมถึงในชีวิตประจำวันของเราเองที่ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับการเขียน การพูด การสื่อสารให้ถูกต้อง รวมทั้งไม่มีค่านิยมในการศึกษาหาความรู้ที่ถูกต้องอีกด้วย แม้ปัญหาการใช้ภาษาไทยได้เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานหลายสิบปี แต่ในยุคปัจจุบันนี้ปัญหายิ่งกีดความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมีปัจจัยที่หนุนนำสำคัญนั่นคือ ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำไปอย่างรวดเร็ว เราจึงพบการใช้ภาษาไทยแบบผิดๆมากมาย จนเกือบจะกลายเป็นความคุ้นชิน เราอาจสังเกตได้จากบุคคลรอบข้าง รวมถึงตัวเราเองเช่นกัน ที่ในบางครั้งก็เผลอในการใช้ภาษาไทยอย่างไม่ถูกต้อง จนแยกไม่ออกว่าคำไหนคือคำที่ถูกต้อง หรือไม่ถูกต้องกันแน่ จริงไหมล่ะคะท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่คนไทยเรานั้นมักใช้คำพูดที่ผิดๆกันอยู่เสมอ แต่นั่นแหละค่ะ ในเมื่อเรากลมกลืนกับสิ่งเหล่านั้นไปแล้ว ก็ทำให้ประเทศไทยเรานั้นถดถอยลงเรื่อยๆ มองว่าการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องนั้นเป็นเรื่องที่แปลกและดูเยอะจนเกินไป แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ใช้ภาษาไทยอย่างไม่ถูกต้องและไม่ชัดเจน ถูกมองว่าคือเรื่องปกติ ซึ่งดิฉันคิดว่าจุดบกพร่องเล็กๆตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้คนไทยเรานั้นใช้ภาษาไทยกันอย่างไม่ถูกต้อง และได้มีความคิดเห็นผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ จากคุณยอดธีรวัฒน์ชูรัตน์ อดีตพิธีกรแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับรางวัลเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ที่ได้มีการถ่ายทอดมุมมองความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ ในการร่วมอนุรักษ์ภาษาไทยว่า ถ้าทุกคนได้ลองเริ่มต้นปรับใช้กับตัวเองก่อนนั้น ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ นั่นก็คือการพูดสื่อสารกับคนรอบข้างได้อย่างถูกต้อง ทั้งการพูดต่อหน้าหรือการพูดสื่อสารผ่านกันทางโลกออนไลน์ เพื่อทำให้เรานั้นได้คุ้นชินกับภาษาและจดจำได้เป็นอย่างดี ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เห็นด้วยหรือไม่กับความคิดเห็นเช่นนี้คะ สำหรับดิฉันแล้วนับว่าเป็นความคิดที่ดีเลยแหละค่ะ เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถทำได้เพียงแค่คิดที่จะเริ่ม การใช้ภาษาตามสมัยนิยมของวัยรุ่นนั้น เพียงเพราะเป็นคำที่ดูน่ารัก และยังช่วยให้จำง่ายขึ้น โดยที่ไม่คำนึงถึงสิ่งที่จะตามมา นั่นคือการทำลายภาษาไทยทางอ้อม ดังนั้นเราควรตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ ขอให้พวกเราทุกคนจงเป็นคนรุ่นใหม่ที่พร้อมใจกัน รณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะควร และคงจะง่ายขึ้น หากเราสามารถมีส่วนร่วมปลูกฝังให้เยาวชนไทย รู้สึกรัก หวงแหนภาษาไทย ซึ่งเป็นมรดกของชาติ เพื่อที่จะเติบโตเป็นเยาวชนไทย เพื่อที่จะเติบโตเป็นเยาว
หนึ่งสองสามสี่ขอให้คนรุ่นใหม่
ขอให้คนรุ่นใหม่ ขอให้
ใช่ไหม
ขอให้ทุกคน
อะไรวะเออหนึ่งสองสาม
ขอให้ทุกคน อุ้ยไม่ใช่ มันคืออะไร
ขอให้พวกเรา
ขอให้พวกเรารณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะควร
หนึ่งสองสามเริ่ม
ขอให้พวกเราทุกคน
เอาใหม่อย่าเพิ่งซ้อนหนึ่งสองสาม
ขอให้พวกเราทุกคนจงเป็นคนรุ่นใหม่ที่พร้อมใจกัน รณรงค์การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะควร และคงจะง่ายขึ้นหากเราสามารถมีส่วนร่วมปลูกฝังให้เยาวชนไทย รู้สึกรัก หวงแหนภาษาไทย ซึ่งเป็นมรดกของชาติ เพื่อที่วันข้างหน้าจะเติบโตเป็นเยาวชนไทย ที่ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง มีบุคลิกภาพดี และสามารถอวดเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างเต็มภาคภูมิ คงคุณค่าความเป็นไทย ร่วมมือร่วมใจอนุรักษ์ภาษา ขอบคุณค่ะ เออทราบ